ลูกค้ารายได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เค นะคะ แต่ก็สามารถรับรถใหม่ป้ายแดงถึงบ้านแบบนี้ได้นะคะ ส่งมอบถึงบ้านบริการถึงที่สำหรับเคสนี้ Highlander เกรด L นะคะ ตัวแคปยกสูงนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทค่ะรายได้ประมาณ สิบสาม เค นะคะ วันนี้ก็หาเคสนี้ซื้อรถคันแรกอนุมัติภายใน สาม วันนะคะ เดี๋ยวสวัสดีทั้งคู่ค่ะวันนี้รับรถใหม่ป้ายแดง ติดตามโซเลมาจากช่องทางไหนคะ
ช่องทาง TikTok ค่ะ
ดูกันมานานไหมคะน้องพอ
ปีกว่าค่ะ
ปีกว่าแล้วนะคะ แล้วก็เก็บเงินในการจะซื้อรถคันนี้นะ
ค่ะ
คันนี้สเปคทุกอย่างอะไรยังไงใครเป็นคนเลือกคะ
แฟนค่ะ
แฟนเลือกหมดเลยเนาะ ของตรงของแต่งอะไรหมดเลย
ค่ะ
อ่าใช่ครับ
อ่ะ
สามวันทราบผลค่ะ คือแชทถามอะไรเงี้ยตอบตอบเร็วค่ะ แล้วก็ต้องเป็นพี่เลคนเดียวค่ะ ที่จะออกจะออกกับพี่เลคนเดียวเลยค่ะ
อ่ะ ตั้งใจไว้เลยใช่ไหมคะโอ้โหชื่นใจมาก
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นพนักงานบริษัทอยู่เนาะ
<laughs> ค่ะ
รายได้ของเราประมาณเท่าไหร่คะ
หมื่นสองค่ะ
ประมาณหมื่นสองหมื่นสามเนาะ แต่ก็สามารถซื้อรถป้ายแดงได้จริงเนาะ ตอนแรกกังวลไหมคะส่วนนี้
กังวลค่ะ
กังวลเนาะ เพราะว่ากังวลในส่วนนี้ด้วย
ค่ะ
การันตีให้เลยนะคะ รับรถใหม่ป้ายแดงถึงหน้าบ้านแบบนี้นะคะ อยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็ออกรถกับเซลเลได้ค่ะ บริการทุกระดับประทับใจ จะดาวน้อยดาวมากดาวสูงซื้อสดยังไงยินดีหมด ตอนนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้า จะส่งมอบที่ไหนยังไงติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ป้ายแดงอีซูซุต้องเซลเลนะคะ